จะมานั่งสนใจอะไรกับเสียงนกเสียงกา เสียงของดรมัลลิกาก็เป็นเหมือนเสียงนกและก็เสียงกาท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมาสนทำไมละเสียงนกเสียงกา เรานี่มีอำนาจวาสนาบริหารชาติบ้านเมือง จะไปสนเสียงนกเสียงกาหาพ่อมึงเหรอ อืม ไม่ต้องไปสนเสียงนกเสียงกา ดรมัลลิกามาเปิดไลฟ์สดเนี่ยนะคะ ดรมัลลิกาไลฟ์ ดรมัลลิกาไลฟ์เนี่ย อืม ดรมัลลิกานะไม่ใช่สุทธิชัยหยุ่นไลฟ์ อืม จะมาสนเสียงนกเสียงกาทำไมยายพือไม่ต้องสนเสียงนกเสียงกาหรอก อย่าไปสกัดเลย อย่าไปสกัดกั้นเลย และอีพวกกระทรวงดิจิตอลแหละ ไอ้พวกกระทรวงดิจิตอลวอลเล็ตนะ ไอ้พวกกระทรวงดิจิตอลวอลเล็ตอะอืม นี่เจ้านายเก่ามึงนะ นี่เจ้านายเก่า นี่นี่เจ้านายเก่า เจ้านายเก่าจ้า เจ้านายเก่านั่งอยู่นี่ มึงไม่ต้องยิงสแปมใส่ช่องกูหรอก อีพวกกระทรวงดิจิตอลวอลเล็ตอะมึงอย่าเสือกอะไรให้มาก มึงระวังนะเดี๋ยวติดคุกตอนโตนะ ระวังนะ ไม่ต้องยิงสแปมใส่ดรมัลลิกา เดี๋ยวระวังติดคุกตอนแก่นะมึง ติดคุกตอนแก่เหมือนบุญทรง ติดคุกตอนแก่เหมือนอธิบดีกรมแถวกระทรวงพาณิชย์ ติดคุกตอนแก่เหมือนเนี่ยนะรัฐการล้านหลวง ติดคุกตอนแก่เหมือนกระทรวงการคลัง ซึ่งมีรองอธิบดีท่านหนึ่งติดคุกเพิ่งจะออกมา หรือว่ายังไม่ออกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ติดคุก ข้าราชการติดคุก รัฐมนตรีติดคุก ส่วนใหญ่ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนที่มีรัฐมนตรีติดคุก นอกจากรัฐบาล รัฐบาลแซ่อวย รัฐบาลแซ่อวยเนี่ย รัฐบาลแซ่อวยเนี่ยติดคุกพาข้าราชการติดคุกกันเพียบพับ การติดคุกนั้นเนี่ยไม่ได้มีใครกลั่นแกล้งหรอกพวกมึงทำเองทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดคุกเมื่อพวกเธอทำเองกันทั้งนั้นเลย บางคนเนี่ยก็ไม่รู้สี่รู้แปดไม่รู้สระแอดอะไรเลย เขาสั่งมาก็ทำเขาสั่งมาก็ทำทั้งนั้นที่เขาสั่งผิด ล่าสุดข้าราชการตอนนี้รีบจะขิดกันแล้วนะ เพราะอะไร เพราะมีกระทรวงหลายๆกระทรวงกำลังสั่งข้าราชการทำผิด ปรากฏข้าราชการจำนวนมากนิ่ง แล้วก็ซื้อเวลาบางคนมีกุศโลบายก็ทำการซื้อเวลา ยืดยื้อยืดยื้อซื้อเวลาแต่บางคนเนี่ยที่ซื่อบื้อไม่รู้จักวิธียืดยื้อซื้อเวลา ก็ปรากฏว่าทำตามสั่ง เพราะโดยละม่อมแล้วก็ต้องการที่จะเลื่อนยศเลื่อนบ้างเลื่อนตำแหน่ง เหมือนกับเจ้าหน้าที่สำนักงานตำรวจเนี่ยล่าสุดเห็นไหมล่ะ เออไอ้ที่ไปทำชั่วแต่ใดมาเนี่ยไอ้ที่ไปทำชั่วแต่ใดมาขึ้นผู้การขึ้นผู้การขึ้นบังคับชั้นหมดแล้วนะ ขึ้นระดับผู้บังคับชั้นเลยหมดแล้วนะไอ้พวกจะไปทำชั่วแต่ใดมาขับรถพาโจรหนีมั่ง นะแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับระเบิดระบุยมั่งไปเกี่ยวข้องกับการเบิกระเบิดหลวงเอาไปตะลุยบุยแถววัดพระแก้วบ้างโอ้ยขึ้นยศขึ้นบ้างกันหมดแล้วนะพวกทัวร์เลยหรือยังเนี่ยขึ้นยศขึ้นบ้างจังสั้นละสูขึ้นยศขึ้นบ้างกันหมดแล้วนะเด้ขึ้นยศขึ้นบ้างกันหมดแล้วเด้ นั่นละสูแล้วแล้วนี่ท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจตำรวจสอบสวนกลางนั่งฟังอยู่ไหม เอออดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางนั่งฟังอยู่ไหมนั่งฟังอยู่หรือเปล่าเวลาเออเวลาเธอฟังเนี่ยเธอฟังกับอดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะเธออย่าฟังแต่เพียงผู้เดียวนะเออเดี๋ยวมลต เดี๋ยวมลตบอกว่ามึงฟังอย่างกัน มึงสูฟังอย่างกัน มึงจะซวยนะเว้ยเออ <laughs> ต่อลำโพงเรียบร้อยบัดดี้ต่อบัดดี้ต่อลำโพงอย่างกันอืมไปไปไปป้าแม่แม่อุ้ยมาฟังนี่นะแม่อุ้ยแม่อุ้ยแม่อุ้ย <laughs> แม่อูแม่เลี้ยงลงบมเนี่ยไปป้าแม่เลี้ยงลงบมมาฟังตัว <laughs> โอเคทุกคนสวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะค่ะยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญหลงหงส์ก็เป็นกาหน้าฉงนยามบุญมานั้นหมูหมากลายเป็นคนยามบุญหล่นคนมีวาสนาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศสมมุติประเทศหนึ่งปรากฏว่าสร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติเยอะแยะมากมายใช่ไหมดรมัลลิกาปรากฏว่าสร้างปราการแรก สร้างเรื่องสร้างเรื่อง Entertainment Complex แปลว่าหวยบ่อนซ่องปรากฏว่าให้อาชีพกะรีปั๊บ Entertainment Complex คือหวยและบ่อนและซ่อง โดยบอกว่าบ่อนจะเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการนี้แต่ปรากฏว่าแต่ปรากฏว่าเอกสารที่มี ปรากฏว่ามันคือเอาห้างสรรพสินค้าเนี่ยมาเป็นตัวล่อแต่ว่ารายละเอียดในกฎหมายมีซ่อนงมซ่อนคือซ่อนเงื่อนไว้เยอะมาก กะว่าจะสร้างงานให้ประชากรสักประมาณ เก้าพัน หกพัน แต่ปรากฏว่าอืมที่จริงมันคือพระราชบัญญัติคาสิโนคือจะตั้งคาสิโนแล้วออกใบอนุญาตตั้งบ่อนคาสิโนให้เหมือนกับลาสเวกัสให้เหมือนกับดูไบให้เหมือนกับปอยเป็ดให้เหมือนกับที่ประเทศคแมร์แล้วก็ให้เหมือนกับสามเหลี่ยมทองคำที่มีจีนจีนเทาไปทำบ่อนไปทำบ่อนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้เหมือนกับอาณาจักรโกกั้งที่มีบ่อนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้เหมือนกับตรงข้ามกับแม่สอดข้ามแม่น้ำเมยไปนิดเดียวปรากฏตรงนั้นก็ไปกลายเป็นสถานที่หวยแล้วก็บ่อนแล้วก็ซ่องแล้วก็กลายเป็นสถานที่ call center ที่เอาคนทุกนานาชาติไปอยู่ตรงนั้นรวมทั้งดาราจีน สองสาม คน Entertainment Complex ของนายกรัฐมนตรีประเทศสมมุติประเทศหนึ่งปรากฏว่าขนาดอ่านยังลิ้นพันกันเลยว่ามันหมายความว่าอะไรโมเดลบอกว่าศึกษามาจากดูไบแล้วก็ประเทศทั่วโลกรวมทั้งศึกษามาจากสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์เขาก็ทำเหมือนกัน เขาบอกว่าเฮ้ยสิงคโปร์ก็ทำเหมือนกัน แต่ขณะเดียวกันโมเดลเป็นสิงคโปร์เออเป็นปอยเป็ดเพราะว่าพ่องไปเอา พ่องไปเอาเอ่อความทันสมัยมาจากปอยเป็ดทำไมอืมก็ปอยเป็ดตอนสมัยที่พ่องกำลังระหกระเหินหาที่จะลงเดินดินไม่เจอก็เลยไปเป็นที่ปรึกษาของอ่าประประธานไปไปเป็นที่ปรึกษาของประธานประเทศคแมร์ไง <laughs> ไปเป็นประเทศไปเป็นที่ปรึกษาของประธานประเทศคแมร์จำได้ไหม ไปเป็นไปเป็นที่ปรึกษาของประธานประเทศคแมร์นั่นแหละไปเอาวิชามาจากคแมร์ กูก็นึกว่าอุ้ยจะเด็ดเดโชแค่ไหนปรากฏว่าไปเอาวิชามาจากคแมร์ ไปเอาวิชามาจากดอนบ่อนปอยเปรตของคแมร์ บอกว่า Entertainment Complex ว่าสั้นว่า แต่ขณะเดียวกันข้อเท็จจริงขณะเดียวกันข้อเท็จจริงก็คือช่างแม่มันหมายถึงว่าประเทศไทยจะเป็นหาอะไรก็ช่างแม่มันประเทศไทยจะเป็นอะไรก็ช่างแม่
ชื่อภาษาอังกฤษว่า let it be
แล้วภาษาไทยแปลว่า
ช่างแม่มัน
ก็ ขอขอขออนุญาตนะฮะท่านฮะ เพลงชื่อ Let It Be ถ้าแปลภาษาไทยว่าช่างแม่มันแสดงว่าในยุคนั้นมีการขายแม่เป็นกิโลเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ได้เป็นเรื่องหยาบคายอะไรเลยครับ
คิดได้ไงวะ
ก็เพราะเป็นกิโลครับเป็นกิโล
คือ คือ มันเหมือนกับเพลงของคนเก็บกด ต้องอยู่เมืองนอกนาน
ครับ
ก็เลยไม่รู้จะตอบหาคำตอบไม่เจอต้องบอกว่า let it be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  จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคโน้นนะฮะในยุคโน้นแถวแถวอเมริ
คนเดียวกันกับที่พูด ในเวทีตลาดหุ้นเมื่อคืนคนนี้คือคนเดียวกัน ซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาของฮุนเซนซึ่งเป็นผู้นำประเทศกัมพูชาและปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของ ผู้นำอาเซียนซึ่งก็คือเป็นผู้นำของประเทศมาเลเซีย ซึ่งประเทศสองประเทศที่อยู่ตรงใต้ของเราอยู่อยู่กับตรงข้างของเราล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่เป็น พื้นที่ที่จะต้องมีปัญหากับเรา คือเป็นประเทศข้างบ้านเป็นประเทศข้างบ้านที่จะมีเรื่องปัญหาเรื่องดินแดนปัญหาเรื่องประชากรปัญหาเรื่องอะไรต่างๆกับเรา แทนที่จะต้องมานั่งแก้ไขปัญหาไอ้เรื่องเกี่ยวกับประชาชนหรือประชากรปรากฏไปนั่งเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา คำถามก็คือว่าประเทศ ทั้งสองประเทศ ที่ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาขณะที่ลูกของตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศ แต่คุณไปเป็นที่ปรึกษาของสองประเทศซึ่งเป็น ประเทศที่มีปัญหาเรื่องเขตแดนกับประเทศไทยและมีปัญหาเรื่องความมั่นคงกับประเทศไทย ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีสมองเนี่ยจะคิดไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดมีสมองจะคิดไม่ได้เลยวันนี้ดรมัลลิกาไปสวัสดีปีใหม่อดีตนายกรัฐมนตรีสองท่านไปสวัสดีปีใหม่อดีตนายกรัฐมนตรีสองท่านดิฉันจะไม่พูดนะคะว่าพวกท่านเนี่ยให้โอวาทว่าอย่างไรบ้างแต่ดิฉันมีความรู้สึกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่าน แตกต่างกันมาก กับอดีตนายกรัฐมนตรีอีกผู้หนึ่งซึ่งทำลายชาติทุกกระบวนท่า คือมึงคิดดูนะลูกมึงเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนตัวมึงก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแต่เสือกไปเป็นที่ปรึกษาของประเทศข้างบ้านสองประเทศและเสือกไปแก้ปัญหาอีกประเทศข้างบ้านประเทศหนึ่งซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามก็คือว่าการเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย แปลว่าได้รับพระราชทานมาด้วยนะ บั้งยศบาลัยได้รับมาทั้งนั้นเลย คำถามก็คือว่ากริ่งเกรงใจบ้างหรือไม่อ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ร้องเพลงช่างแม่มันที่ประเทศกัมพูชาเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เป็นคนคนเดียวกันกับที่ปราศัยให้กับพวกตลาดหุ้นฟังเมื่อคืนแล้วก็ปราศัยโดยเมาวายแล้วก็ขึ้นไปพูด ดรมัลลิการู้ได้อย่างไรกูรู้ยันวายยี่ห้ออะไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้เมาวายแล้วขึ้นไปพูดจะพูดตัวเลขผิดตัวเลขถูกได้อย่างไร ล่าสุดพูดเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจก็ผิดทั้งหมดและนอกจากนั้นแล้วพูดเรื่องคาดการณ์ก็ผิดทั้งหมดและนอกจากนั้นอยากจะโชว์วิสัยทัศน์ปรากฏว่าตลาดหุ้นเช้ามาแดงทั้งเถือก ต่อยหุ้นตกค่ะต่อยต่อยขาหุ้นตก แดงทั้งกระดานค่ะต่อยขาต่อยขาสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรให้ตลาดหุ้นซบเซาหุ้นตกหมดเลยต่อยขาต่อยหุ้นตกหมดเลยค่ะต่อยขา ต่อยขาต่อยหุ้นตกหมดเลยค่ะ เศรษฐกิจไทยปีสองพันยี่สิบห้าคือปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโต สามเปอร์เซ็นต์ บวก ปีต่อไปจะโต สี่เปอร์เซ็นต์ บวกปีต่อไปจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ต่อยพูดในฐานะอะไรแล้วใครเป็นคนทำให้บวกเหรอที่ต่อยพูดเนี่ยต่อยพูดในฐานะอะไรเหรอจ๊ะหนึ่งพูดในฐานะนายกรัฐมนตรีตัวจริงสองพูดในฐานะโคตรพ่อของนายกรัฐมนตรีสามพูดในฐานะของอดีตนายกรัฐมนตรีสี่พูดในฐานะที่เมาวายแล้วก็ขึ้นไปพูดกขคหนึ่งสองสามสี่พูดในฐานะอะไรคะต่อยขาต่อยอหังกาพูดในฐานะอะไรคะต่อยขาขนาดนายกรัฐมนตรีเขายังไม่พูดเลยสักคำว่าประมาณการปีนี้เศรษฐกิจไทยตัวเลขจะโตประมาณเท่าไหร่นายกรัฐมนตรียังไม่ได้พูดสักคำทำไมต่อยพูดอะไรทำไมไม่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและไม่ไว้หน้าลูกสาวบ้างนายกรัฐมนตรีเป็นลูกสาวที่ครอบครองอยู่ไม่ใช่เหรอคะ ตัวเลขเศรษฐกิจพูดไปสาม สี่ ห้าใครทำคะใครปฏิบัติให้คะใครจะเป็นผู้ปฏิบัติคะ ก็ยอมรับนะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นเด็กในอวยเป็นหมูในเล้า เป็นเด็กที่เกลามาตั้งแต่ส้นตีนเลี้ยงดูด้วยส้นตีนมาโดยตลอดเข้าใจได้ เข้าใจได้ว่ารัฐมนตรีคลังเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในอวยอยู่ในอุ้งตีนมาโดยตลอดประคบประหงมบ่มเพาะมาตั้งแต่สมัยที่ไปทำปตทให้ขายหุ้นในปตทนะขายหุ้นปตทเอาเอาปตทเข้าตลาดอะนะอ่าขายหุ้นปตทระเบิดระเบ้อนะเออเข้าใจได้ ค่ะ การคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเธอรู้ไหมว่าการพูดสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดปรากฏว่าเช้ามาหุ้นตกรูดเลยค่ะกระดานแดงทั้งเถือกเลยปรากฏว่ากระดานแดงทั้งเถือกเลยค่ะรายการดรมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ใครใครฟังฟังใครไม่ใครฟังไม่ต้องฟังนะคะ ค่ะแล้วก็ใครใครแซะค่อยๆแซะนะคะและดูก่อนว่าตอนแซะเนี่ยควรจะแซะตอนไหนเวลาแซะเนี่ยให้แซะตอนเปิดประเด็นคอนเทนต์ที่จะต้องแซะแซะให้ตรงกับประเด็นที่พูด แต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่มีการป้ายยาอย่าเพิ่งแซะเพราะถ้าเกิดแซะตอนป้ายยาครีมคอลลาเจนพรีเมียมกันแดดสบู่ยาสีฟันนู่นนี่นั่นเวลาฉันขายไม่ต้องแซะเพราะถ้าเกิดแซะตอนนั้นเนี่ยฉันจะปิดรายการเสร็จแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ย เอาหมายเรียกเนี่ย เรียกเธอมาเจรจาชดใช้สินไหมค่าเสียหายจากการที่ฉันขายของไม่ได้ฉันจะเรียกเธอมาเสียค่าสินไหมที่โรงพักรายละประมาณ แปดแสนสองหมื่น บาทละเอาก็บางทีบางวันฉันขายได้เป็นหลายแสนแต่ถ้าเกิดเธอมานั่งแซะทีนึงปรากฏว่ารายได้ฉันหายไปหลายแสนฉันก็ต้องเรียกค่าเสียหายให้เธอเพราะว่าฉันอาจจะขายไม่ได้ประมาณ สองสาม วันรวมแล้วก็แสน แปดแสนสองหมื่นบาทเรียกรายละรายละแปดแสนสองหมื่นบาททำไมไม่เรียกเป็นล้านไปเลยล่ะอืมนะเดี๋ยวอีก สามสี่ วันกูก็ขายได้ใหม่เพราะฉะนั้นเรียกทีละ สองสาม วัน แปดแสนสองหมื่นบาทจำใส่กะโหลกหนาไว้ด้วยนะคะไอ้พวกควายแดงแหมเวลากูไฟกับไอ้พวกกุ๊กไก่เสือกบอกว่ากูเป็นพวกกูเป็นเจ้าแม่เสื้อแดง พอกูเนี่ยด่าไอ้พวกทักษิณแซ่อวยแล้วก็ลูกรวยโดยที่มีมีเหตุผลของมันแหมบอกว่ากูเนี่ยเป็นปฏิปักษ์กูนี่เป็นปฏิปักษ์เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีอิจฉาเขาละสีนู่นนี่นั่น ทำไมถึงไม่คิดว่า คนอย่างดรมัลลิกาเนี่ยเขามี ชีวิตเขามีจิตใจเขามีจิตวิญญาณเขามีทัศนคติเขามี passion และเขามีจุดยืน เขามีอุดมคติในการที่จะตรวจสอบบุคคลผู้ซึ่งมีอำนาจไม่ว่าอำนาจนั้นจะอยู่ในอำนาจของรัฐบาลใดใครทำชั่วเขาก็ตรวจสอบ ไอ้พวกกุ๊กไก่ทำชั่วเขาก็ด่าเขาก็ตรวจสอบไอ้พวกเสื้อแดงทำชั่วเขาก็ด่าเขาก็ตรวจสอบไอ้พวกซื้อสีไหนทำชั่วทำไม่ดีฉันก็ด่าแล้วก็จะตรวจสอบทำไมไม่นึกถึงว่าดรมัลลิกาเขาเป็นเช่นนั้นมาตั้งแต่อายุยี่สิบสองแล้วทำไมถึงไม่คิดว่าเขามีจิตวิญญาณเช่นนั้นมี passion แล้วก็มีอุดมคติมาตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วทำไมถึงไม่คิดเช่นนั้นทำไมคิดว่าถ้าเขาเนี่ยพูดไม่ถูกจริตตัวเองก็หาว่าเขาเนี่ยเป็นพวกปรปักษ์ต่อรัฐบาลทำไมไม่คิดว่าทุกๆรัฐบาลเขาก็วิจารณ์เช่นนี้แล มึงตั้งสติไอ้สิงห์มึงตั้งสติมึงตั้งสติแล้วมึงก็เขียนมึงเขียนให้แป้นมึงพิมพ์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วมึงค่อยกด enter อีอีสิงห์มึงกลับไปนั่งตั้งสติ มึงมึงกลับไปนั่งตั้งสติ อืม นั่นแหละมึงกลับไปนั่งตั้งสติมึงไม่ใช่ว่าหืมแดกเบียร์เมาแล้วก็มานั่งเม้นมึงกลับไปนั่งตั้งสติเสร็จแล้วก็เม้นดีๆคือเขียนให้พิมพ์ให้เสร็จพิมพ์ให้จบประโยคเสร็จแล้วก็ค่อยกด enter มึงมึงมึงกลับไปก่อนกูงงกับมึงมากแล้วมึงแบบแป๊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 บ enter enter แป๊บแป๊บ enter มึงไปตั้งสติก่อนอีสิงมึงไปไกลๆก่อนสิงใจเย็นๆมึง
ประเทศสิงคโปร์อย่างเงี้ยค่ะที่เขามี entertainment complex เนี่ยมีคาสิโนแค่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เองนอกนั้นก็คือเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะบอกว่าสิงคโปร์ที่ท่องเที่ยวอาจจะน้อยเล็กน้อยเป็นประเทศเล็กๆนะคะแต่พอมีอันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้การท่องเที่ยวของเขาเนี่ยเจริญเติบโตอย่างมาก จี ดี พี เขาก็สูงขึ้นอย่างมากด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็คือจะเกิดผลดีให้กับประเทศในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าผลักดันให้เกิดขึ้นเร็วได้ก็ก็นับว่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราต้องเราต้องเราต้อง realistic
คันปากมากคันปากมากค่ะคันปากมากค่ะอืมคอยซีคันปากมากค่ะ ในฐานะที่ประเทศเราเนี่ย ก็จะมีบ่อนคาสิโนละเพราะฉะนั้นการพนันขันต่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง ที่ก็จะไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไปถูกต้องไหม ก็จะเป็นเรื่องที่จะไม่ผิดกฎหมายต่อไปอีกถูกต้องไหม แม้กระทั่งพระราชบัญญัติเกี่ยวกับบ่อนการพนันออนไลน์ อีเปรตเนี่ยให้กระทรวงดีอีไปศึกษาปรากฏว่าล่าสุด ส่งเข้าไปพิจารณาในที่ประชุมครม.แล้วนะส่งเข้าไปพิจารณาเรียบร้อยระหว่างนี้อยู่การพิจารณาเธอเชื่อไหมนอกจากอีคาสิโนพรบคาสิโนหวยบ่อนซ่อง พ่องของอีเปรตเนี่ยและอีเปรตเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่งกำลังจะออกพระราชบัญญัติเพื่อรองรับการเล่นการพนันบนออนไลน์อย่างถูกต้องตามกฎหมายเธอลองนึกดูซิว่าประเทศชาติเนี่ย มันมาถึงอะไรขนาดนี้